ครับวันนี้ช่อง kiwi เกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นทำอาหารนะคะวันนี้เราจะมาเก็บใบไม้ก่อนนะครับ มาครับทุกคนมาชุบ ชุบอะชุบมาได้แล้วใบไม้ได้มาแล้วเราจะไปทำอาหารกัน อะชุบ ประมาณนี้ ได้มาประมาณนี้พอครับทุกคนไม่โลภมาก เดี๋ยวลาภหาย โลภมากลาภหายครับน้องๆก็คือเรารู้ว่าโลภมากลาภหายครับ ก็พี่ก็เก็บนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือน้องๆได้ยินเสียงปะ เก็บนิดเดียวจริงๆ จริงๆ จริงๆครับ FC ที่เขาไม่ได้เขาต้องบอกจริงๆ
Run.
เก็บได้แล้ว นี่เก็บมาได้กำหนึ่ง นาทีแล้วก็มาใส่นี่ถ้วยครับ มาถึงเวลาทำอาหารกันละ นี่ วางขาตั้งกล้องไว้นี่โอเคมา วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันครับทุกคน โอ้ย พี่นี่คือแบบ สวยเกิน ไม่มีอะไรครับน้องๆมา เอาชึบ ใส่ใบไม้สองใบ ลงไปนะครับเอาชึบเอาชึบกินไม่ได้นะทุกคน เล่นได้อย่างเดียวกินไม่ได้ ถ้าบอกกินได้ <laughs> ตาย กินก็ตายอะครับ คือมันกินไม่ได้อะทุกคนถ้าเรากินไปเราก็ตายป่ะทุกคน คือเรารีบเก็บมาเลยนะเพราะว่าเพื่อ FC ปกติไม่รีบเก็บขนาดนี้ ปกติเล่นไม่เคยรีบเก็บเลย คือแบบอันนี้รีบเก็บใบไม้มาถ่ายให้ FC ดู มา โอ้ย คนมาป่ะเนี่ย มาทุกคนต่อไปตำไป1 นาที มาครับใส่น้ำมะนาวอันนี้คือน้ำมะนาวที่พี่ทำไว้นานแล้ว ที่ทำไว้ชื่อ2 ช้อนชานะคะ2 ช้อนโต๊ะครับ ก็ไอตัวใบไม้ของพี่มันก็จะละลายในน้ำมะนาวของพี่นะ แล้วมันก็จะประมาณนี้มันสีอมเขียวเลยเดี๋ยวให้ดูทุกคน อมเขียวเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมถ้ากล้องไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคกล้องไม่เห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแบบสีอมเขียวเลย คืออันนี้ไว้ไหน อันนี้ไว้ตรงนี้ เราต้องใช้ของให้คุ้มค่ะกับที่ไปเก็บมา นี่ครับนี่คือวิธีทำอาหารของพี่เวนเกมเมอร์ครับ อันนี้ไม่ได้ทำอาหารจริงนะ ถ้าทำจริงก็คือสุดฝีมือครับ ทำจริงต้องสุดฝีมืออย่างเดียว ห้ามเล่นแหละ โหซอสส้มตำแบบโอ้ย ซอสส้มตำเขียวอีอะเดี๋ยวให้ดูนี่ยกออกมาทุกคนเห็นไหมเขียวแค่ดูแค่ช้อนก็เขียวแล้วอะครับ ทุกคนคือแบบ มันแก้เขียวไม่ได้ทุกคน กลิ่นมันเขียว กลิ่นเขียวด้วย ไม่เป็นไรมาชื้อเทใส่นี่ครับตอนมาก็ชื้อประมาณนี้ ไม่เห็นด้วยว่าเขียวขนาดไหน อย่างแรกเหมือนแบบเป็นราดหน้าเลย นี่อันนี้คือของตกแต่งโรยตกแต่ง โรยเลยครับ โรยตกแต่งเลย แล้วตกแต่งได้ตามใจเลยครับตามใจชอบครับชอบยังไงก็ทำอย่างนั้น เฮ้ยพี่งงอะไรกับ FC อ่ะ พี่ก็งงว่าพี่งงอะไรกับ FC เยอะ พันหน้าพูดโอเคเสร็จแล้วต่อไปก็ใส่น้ำมะนาวอีกรอบนึง ก็คือแบบพี่ต้องพยายามเติมมะนาวให้เยอะที่สุด อ่ะมาเสร็จแล้วอาหารของเราเราจะเอาทำต่อเดี๋ยวเราไปเททิ้งด้วย เดี๋ยวต้องเอาไปเททิ้ง เห็นไหม โหเห็นไหมนะเขียวอีเห็นไหมครับทุกคนมันเขียวอีเลยคือแบบเขียวอีอะครับน้องๆเขียวอีอะครับน้อนๆพูดจาก SPD นะครับมาไปดูกันได้ไปติดตามกันได้ SPD นะครับตอนนี้ผู้ติดตามจะแซงหัวฟ้าแล้ว เกือบจะแซงหัวฟ้าแล้วครับน้องๆมาต่อไป จานต่อไปครับน้องๆชึบมา มาครับทุกคนอย่างแรก อันนี้จานนี้พี่แนะนำห้ามเขียวอีแน่นอนมันจะไม่เขียวอีถ้าพี่กลับด้านกล้อง <laughs> ขอกลับด้านกล้องก่อนนะครับโอเคได้แล้วกี่นาที โหไม่ว่าให้นิดเดียวครับทุกคนเดี๋ยวรอ EP 2ดีกว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบายครับลาไปทุกคนนะครับ